สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชคพบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ วันนี้ครับมานำเสนอครับเป็นแต้มรวมสองตัวบนครับ ต่อจากแต้มรวมสองตัวบนผมจะใช้เด่นล่างสี่ตัว มา หนึ่งถึงสอง ตัวตัดกันสองสูตร ตัวตัดกันได้จะเป็นเลขวิ่งเลขเด่นในงวดวันที่ หนึ่งมิถุนาแล้วผมจะมาตัดด้วยแต้มล่างตัวนี้นะครับโอเคนะครับฟังคำเตือนก่อนเลยครับ คำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค มาครับก่อนจะเข้ารายการมาพี่น้องครับ กาแฟเช้าด้วยกันครับ เช้านี้ที่ยโสธรนะครับ ฝนตกแต่แทบจะตลอดทั้งคืนเลยครับเดี๋ยวนี้ก็ยังปล่อยๆอากาศสดชื่นดีมากครับเย็นๆ ใส่กาแฟร้อนๆสุดยอดมากพี่น้องครับมาครับมาดูตัวสูตรและวิธีทำเลยดีกว่าพี่น้องครับแต้มล่างงวดนี้จะได้แต้มอะไรวิธีทำทำยังไงเรามาดูกัน อันนี้จะเป็นสูตรต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ถูกมาจากงวดที่ผ่านมานะ ต้นฉบับอยู่ไหนยังไม่รู้ ต้นฉบับเดี๋ยวผมหาต้นฉบับแป๊บหนึ่ง นี่นะครับสูตรนี้นะครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาได้แต้มศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด ผมวางไว้หกแต้มนะผมเด่นไปที่ แต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสองออกแต้มหกเนาะออกหกศูนย์ เข้าแต้มหกตัวนี้นะครับแต่ไม่อยู่ในตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง โอเคครับเรามาดูว่านี้จะเดินต่อไหม วิธีทำครับร้อยบนบวก ร้อยสิบที่สี่และคูณด้วยแปด อ่ะผมจะเอา ร้อยสิบที่สี่มาบวกร้อยบนดีกว่านะเก้าบวกสี่เป็นสิบสามพาคำนวณหนึ่งเมษามาใช้สิบหกนะเมษานะครับเก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามมาบวกสี่ตัวนี้นะครับเอาสามมาบวกสี่ตัวนี้ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เท่ากับเจ็ดคูณแปดคงที่นะครับ แปดมาคูณเจ็ด เจ็ดแปดห้าสิบหกครับ ผลคูณเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกสี่เป็นสิบสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่ แต้มของเราก็คือหกเจ็ดแปดสองสามสี่ครับ เราคำนวณจาก หนึ่งเมษาไม่ใช้สิบหกเมษาสองตัวล่างออกเจ็ดเก้า เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกเข้าแต้มหกตัวนี้นะครับ มาดูงวดต่อไปพี่น้องครับ สองบวกศูนย์เป็นสองเอาสองมาบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดคูณด้วยเจ็ด คูณด้วยแปดครับ เจ็ดแปดห้าสิบหกได้ตัวเดิมนะครับเราได้หก บวกหนึ่งได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสามสิบสี่หกเจ็ดแปดสองสามสี่ และสองพฤษภาเลขที่ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดคือแต้มแปดนะครับเราเข้าแต้มแปดตัวนี้พี่น้องครับ มาดูงวดต่อไปเลยดีกว่าครับหกบวกสามเป็นเก้า เก้ามาบวกหนึ่งได้ศูนย์คูณด้วยเจ็ดคูณด้วยแปดอ้าผมจะไม่จะคูณแต่เจ็ดเลย แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สองบวกสี่ได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ดบวกอีกหนึ่งได้แปด ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดนี้คือแต้มงวดวันที่สิบหกพฤษภา และผลที่ออกครับออกหกศูนย์หกศูนย์เข้าแต้มหกตัวนี้ครับ เข้าแต้มหกตัวนี้เราก็จะถูกแต้มหกมางวดปัจจุบันพี่น้องครับคำนวณสิบหกพฤษภาไปใช้หนึ่งมิถุนาเลยครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เอาเจ็ดมาบวกหก เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม คูณด้วยแปด แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ สี่ห้าหก ศูนย์หนึ่งสองนี้คือรหัสบวกนะครับ งวดนี้แต้มสี่ห้าหกอ่ะผมจะเขียนแต้มไว้ตรงนี้นะครับคือแต้มสี่ แต้มห้าแต้มหก แต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสอง อ่ะผมจะขอเขียนเลขแต้มลงทั้งหมดนะครับในนี้ แล้วทีนี้ผมจะเอาเลขเด่นมาตัดนะครับ ถ้าแต้มสี่ ถ้าแต้มสี่ก็ศูนย์สี่หนึ่งสาม สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้าขออภัยครับ ห้าเก้าเลขเก้านะครับ ห้าเก้าเป็นสิบสี่ หกแปดเป็นสิบสี่ เจ็ดเจ็ดเป็นสิบสี่ แปดหกเป็นสิบสี่ เก้าห้าเป็นสิบสี่ มาครับต่อไปเป็นแต้มห้า มาต่อกันพี่น้องครับ นี่คือแต้มถ้าเขียนแต้มไว้ทั้งหมด เมื่อจับคู่แต้มได้ประมาณนี้แล้วผมจะตัดด้วยเลขดับนะครับดับล่างทุกหลัก <coughs> ดับล่างทุกหลักนะครับ วันนี้เลขดับของผมก็คือ สองสี่แปด ดับทุกหลักคือสองสี่แปดนะครับ สองสี่แปด ดับขาดคือสองครับสองนี้ ผมมั่นใจว่าดับแน่นอน มาครับถ้าเราตัดเลขสองออกก่อนนะครับอันดับที่หนึ่ง ถ้าสองดับขาดจริงตัดสองออกชัวชัว สองสองสอง สองสอง มีสองไหนอีกสอง สอง สองสอง อ่ะ สองนี่ค่อนข้างจะชัวร์นะครับผมให้ดับขาดคือเลขสองเลยอ่ะ ดับขาดคือเลขสอง และตัวต่อไปเลขสี่ ถ้าสี่ดับอีกนะครับ สี่ดับ สี่ดับสี่ดับ ต่อไปจะเป็นแปด ถ้าแปดดับ แปดดับ แปดดับ อ่าเก้าขออภัยครับตัวนี้ไม่ใช่ครับ โอ้ผมลบผิดไปแล้วพี่น้องครับ แปดดับ แล้วทีนี้ตัวไม่ดับพี่น้องครับ ถ้าตัวไม่ดับอ่ะผมจะ เอาเป็นเลขเด่นไปด้วยเลยเนาะ ผมจะเน้นเลขเด่นให้เลย ผมจะเน้นที่เก้ากับศูนย์ ตามที่จริงผมได้แปดเก้าศูนย์ แปดดับไปแล้ว ก็จะเหลือเก้ากับศูนย์ตัวไหนติดเก้ากับศูนย์ผมจะเป็นตัวเน้นนะ เก้า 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 ศูนย์ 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 เก้า ศูนย์ เก้า เก้า อ่ะทีนี้เหลือตัวเด่นที่สุดก็อยู่ในวงกลมนี้และผมจะมาร์กสีให้นะครับนี่คือตัวเด่นนะครับเน้นมาที่เก้ากับศูนย์ครับ ถ้าเก้ากับศูนย์มาได้กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก จะเหลืออยู่สิบหกตัวพี่น้องครับ ดับขาดคือเลขสองนะครับงวดนี้เลขล่างครับพี่น้องครับ เราจะได้เน้นอยู่สิบสองหางตัวที่อยู่ในวงกลมนะครับนี้คือตัดจากดับเป็นตัวเด่นคือเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ แต้มสี่แต้มห้าแต้มหก แต้มศูนย์แต้มสองนะครับ นี่ก็แต้มห้า แต้มสี่ นี่คือเลขดับนะครับสี่ตัวนี้แต่ดับที่สุดคือเลขสองมั่นใจว่าเลขสองนี้ดับแน่นอน โอเคไหมครับนี่คือแต้มรวมสองตัวบนแต้มของเรางวดนี้คือแต้ม สี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ในบรรดาจับคู่แต้มแล้วเด่นที่สุดอยู่ในวงกลมและมาร์คสีให้แล้วโอเคครับคลิปต่อไปผมจะเอาเลขเด่นล่างตัดสองสูตรมาตัดดูอีกรอบหนึ่ง แล้วผมจะมาชนในนี้ให้ดูครับโอเคครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้โชคดีจงเป็นของพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ